Toyota Cross ตัวจริงนะครับ วันนี้แอดมินมาเทสไดร์นะครับ เดี๋ยวเทสไดร์เสร็จจะรายงานว่าเป็นอย่างไร อันนี้ถ่ายให้ดูตัวจริงก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้มาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับสั้นๆที่ได้เห็นกันนะครับก็ เริ่มจากที่
บรรยากาศในงานเทสไดร์นะครับ ดูซิเปิดเข้าไปข้างในได้ไหม นี่คือภายในนะ ดูกันเลยนะครับ อันนี้คือเบรกเท้านะครับ
ก็คือจะมีรูปรถนะครับแสดงขึ้นมาในหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าแรกแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันเมนูต่างๆนะครับให้สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้นะครับโดยที่การใช้งานเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะครับตามประสบการณ์การใช้งานใหม่ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับผ่านใช้งานแอปพลิเคชัน
มีคนสงสัยว่าเบรกมือตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นเบรกเท้า
T-Connect ตัวนี้นะครับก็
ด้านหลัง
สำหรับตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่า Telematics Care นะครับโดยปกติก็คือสามารถที่จะทำให้การดูแล
มีแอร์หลังนะครับ
รักษารถหรือว่าการตรวจเช็คสภาพรถเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับผมก็
เบาะหนังสีน้ำตาล เบาะคล้ายๆ CHR เลยนะครับ
ตัวอย่างเช่นจากหน้าแรกครับเราสามารถที่จะกดรูปรถตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูข้อมูลของรถยนต์
แม็กขอบ 18 225 50 18
ได้นะครับโดยที่ข้อมูลของรถยนต์ก็จะมีขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นก็ รูปรถหมายเลขตัวถังเคมีอยู่แล้วนะครับผมวันที่จดทะเบียนแล้วก็มีตัวในส่วนของ เลขไมล์นะครับล่าสุดนี้วิ่งประมาณ
นี่เขากำลังอธิบาย T-Connect อยู่นะครับ
อยู่รถนะครับผมแล้วก็สถานะของเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ติดอยู่หรือว่าดับอยู่นะครับรวมถึงน้ำมัน
ครับเรามาดูทีละสีเลยนะครับอันนี้สีขาว อันนี้สีพิเศษครับ เขาน่าจะเอาไปเคลือบ ด้านแรปด้านมา ตอนนี้ตัวรองท็อป1,089,000อันนี้ตัวแต่งเขานะครับสีแดง 1,190,000 อันนี้สีดำ ตัวท็อปเหมือนกัน 1,190,000 ไปนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ไฟท้ายแปลกดี มี2จุดด้วย โอเค อันนี้ตัว standard ตัวเริ่มต้น สังเกตที่ล้อแม็กนะครับ จะเป็นแม็ก ตัวเล็กๆ น่าจะเป็นแม็กขอบ ตัวนี้ 989,000 ล้อเหมือนกระทะเหล็กเลย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบนซินนะ ตัวนี้จะไม่ใช่ไฮบริด เบาะข้างในจะเป็นสีดำ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ สี โตโยต้าเรียกสีเทา แต่ผมเรียกสีเทาฟ้านะครับ เบาะน้ำตาลนะครับ เหมือนจะมีตัวเบนซินที่เป็นเบาะดำ นอกนั้นน่าจะเป็นเบาะน้ำตาลหมดเลย โอเค ได้เห็นกันครบทุกสีแล้วนะครับ สีแดงหลังคาดำเนี่ยเจ็บปวดดิสวยดิ เรามานั่งภายในดูนะครับ เนี่ยครับภายใน พวงมาลัยเหมือนอัลติสนะครับ ค่อนข้างจะเหมือนกันคอนโซลนะครับ วัสดุภายใน เหมือนอัลติส ตัวปัจจุบันนะครับ แต่รูปร่างเบาะเนี่ยครับ เบาะหลัง เบาะคนขับเนี่ยพวกนี้ครับ มันจะเหมือน CHR มากกว่า อัลติสนะครับ เฉพาะตัวเบาะนะครับ อันนี้คือ สูงร้อยผมสูง 176 นะครับ ดูระยะเข่ากับขานะครับ เหลืออยู่พอสมควรนะครับ ก็แสดงว่ากว้างพอสมควรเดี๋ยวจะไปดูนั่งหน้าในตำแหน่งที่ คนนั่งดูนะครับ จากระยะเข่าที่ตอนนี้ผมนั่งหลังอยู่นะครับ ถือว่าสบายดีนะครับ ก็ไม่ได้แคบมากนะครับสำหรับคนตัวสูงๆ 175 ถึง 180 นั่งหลังยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ มีแอร์หลังให้นะครับ มีซันรูฟนะครับ หรือเขาเรียก moonroof ก็ว่าไป เดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหน้าดูนะครับ เรามาขึ้นข้างหน้าแล้วนะครับ ลองปิดประตูดูนะครับ เสียงปิดประตูก็แน่นดี วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นนิ่มๆนะครับเป็นนิ่มๆไม่แข็งนะครับเหมือนจะหุ้มข้างในมีฟองน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะสีอลูมิเนียมด้านๆนะครับก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง ครับมือจับเก๊ะเก็บของ นะครับเปิดเก๊ะเก็บของดูนะครับ เก๊ะอยู่ตำแหน่ง คล้ายๆ Altis ตัวใหม่เลยนะครับ เกียร์นะครับตรงนี้มี ช่องว่าง แต่ไม่มีที่ชาร์จ USB มาให้ ต้องหาใส่เองนะครับ เดี๋ยวก็มีขายครับ คอนโซลพวกจอพวกนี้นะครับจะเหมือน New Altis เลยครับ ตอนนี้ยังแปะสติ๊กเกอร์อยู่ <laughs> รถตัวโชว์นะครับ พวงมาลัยนะครับ ที่เท้าแขนนะครับเปิดดูซิ Safety Belt ตรงนี้เป็น สีเคลือบเงาสีดำนะครับ เปียโนพวงมาลัยนะครับ เบาะค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับ ข้างหลังก็ทัศนวิสัยค่อนข้างดีนะครับถือว่าดีถือว่าโปร่งนะครับ โอเคปุ่มแอร์ปุ่ม ไฟศาสตร์นะครับ นี่คือด้านในของมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งนะครับข้างในเป็นสีดำแต่ว่ารถส่วนมากข้างในมันจะเป็นสีน้ำตาล ช่องจุดบุหรี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงที่เท้าแขน หาอยู่พักหนึ่งนะครับ แต่รถคันนี้ไม่มีช่องเสียบ USB ยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวขอระยะเวลาหาอีกสักระยะหนึ่ง นะครับ ที่เท้าแขนนี่ครับ เปิดขึ้นมาจะมีช่องจุดบุหรี่เสียบบุหรี่อันเดียวแต่ยังหาช่อง USB ไม่เจอ คันนี้นะครับ นี่ห้องโดยสารเก็บของได้เยอะพอสมควร มีตัวนี้ มียางอะไหล่ป่ะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่อุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะครับ สงสัยจะไม่มียางอะไหล่แน่ๆเลย ยังหาไม่เห็นนะครับยังหาไม่เจอ เดี๋ยวถามโตโยต้าอีกทีนึงนะครับ นี่ครับมีตัวเปิดตัวปิด ปิดแล้ว กล้อง มองหลัง เปิดใหม่สิ เปิดแล้ว สะดวกดี ปิด ล้อขอบ18นะครับถ้าเป็นตัวท็อป เดี๋ยวจะมานั่งตำแหน่งคนขับดู นี่ข้างในสีน้ำตาลนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเอาติดเลย แต่ตรงนี้ก็ดีนะครับ มีนูนๆให้จับถนัดดีนะครับ เบาะฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ มีตัวปรับระดับไฟหน้าตัวนี้นะครับ ไฟหน้าสูงต่ำปรับระดับได้นะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ อันนี้คือตัวปรับเบาะไฟฟ้านะครับ เบรกมือไม่มีมีเบรกเท้านะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เบรกเท้าเหมือนรถ พวกตระกูล Honda ทั้งหลายแหล่นะครับ วิทยุ ตำแหน่งเกียร์ นะครับ ไม่มีช่อง USB แปลกมาก แอดมินยังหาช่อง USB ไม่เจอ อยู่นี่นี่เองโถยหาตั้งนาน USB อยู่บนจอนะครับ เสียบตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีตัวชาร์จเลยนะครับ ที่จุดบุหรี่มีจุดเดียวคืออยู่ตรงนี้ ก็อาจจะต้องเพิ่มเติมในอนาคต ครับ เบาะผมว่านั่งสบายดีนะครับ ข้างหน้าเป็นหนังแท้ แต่ข้างหลังนี่ไม่แน่ใจหนังแท้หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกในสเปคนะครับ แต่เบาะสีน้ำตาลนะครับ ดีครับรักษาดูแลง่าย คอนโซลใหญ่ดีนะครับ โอเค เรามาดูความแตกต่างนะครับ อันนี้คือรุ่นเบนซินตัวล่างสุดนะครับ ราคา 989,000 นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ล้อขอบ 17 นะครับ ยาง Bridgestone นะครับ นี่คือตัวถูกสุดนะตัวเริ่มต้นนะครับ เบาะไม่มีปรับไฟฟ้านะครับ ปรับมือนะครับ แต่มีจอให้นะครับ มีจอ Apple CarPlay ให้ มีกล้องหลังให้นะครับ เบาะข้างในสีดำ นะครับ ไม่มีมูนรูฟนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ประตูท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ประตูท้ายเปิดมือ สำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ ประตูท้ายเปิดมือเอานะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ รองท็อปก็ไม่มี moonroof นะครับ แต่มีฝาท้ายนะครับ เปิดไฟฟ้านะครับ เบาะข้างคนนั่งก็ manual เอานะครับ ใช้มือดึงเหล็กจากด้านล่างเนี่ยครับ หน้าจอ Apple CarPlay เหมือนกัน USB อยู่บนจอเลยนะครับ เบาะข้างในคอนโซลสีน้ำตาลนะครับ ไม่มี moonroof ครับตัวรองท็อปนะครับ เนี่ยครับ มีที่วางแขนมี อะไรเรียบร้อยนะครับ ที่วางแก้วด้านหลังนะครับ แล้วก็ประตูหลังไฟฟ้านะครับ เป็นไฮบริด นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับรองท็อป ครับ ข้างนี้ไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับ เช่นเดียวกันเบรกมืออยู่ตรงเท้านะครับ เหมือน CRV ครับ พวงมาลัยนะครับ ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงที่เท้าแขนนะครับ ต้องยกที่เท้าแขนขึ้นมานะครับนี่รองท็อป เดี๋ยวเราจะไปดูตัวท็อปกันนะครับอันนี้รองท็อปอยู่ ยางขอบ18นะครับ225 50 18มิชลินนะครับ มีสปอตไลท์นะครับมีกล้องหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตัวท็อปกันนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีกล้องรอบคันนะครับมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ มีสปอตไลท์นะครับ ชุดไฟหน้านะครับไฮบริดจะเป็นสีฟ้า มีเส้นสายตรงนี้นะครับสวยงามเส้นนี้ครับเส้นนี้ครับ นี่ครับกล้องรอบคันกล้องใต้กระจกซ้ายกระจกขวามีหมดนะครับ ข้างในสีน้ำตาลเหมือนกัน เบาะข้างคนขับไฟฟ้านะครับ มี ที่ปรับไฟ ระดับไฟหน้านะครับเปิดไฟหรี่ฝาไฟตัดหมอก เปิดฝาท้ายออโต้นะครับตรงนี้ แต่เบรกมือก็ยังเป็นเบรกเท้าเหมือนเดิม manual ไม่มีเบรกโฮนะครับ ชุดวิทยุเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้จะมี moonroof นะครับอยู่ด้านบนนะครับตัวท็อป เป็นรุ่นเดียวที่มีนะครับเบาะข้างในสีน้ำตาลนะครับ ด้านหลังนะครับ สีสันนะครับน้ำตาลแดงตัดดำก็สวยงามดี มีที่วางแขน เหมือนกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ กระจกหลังไฟฟ้าแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ นะครับ ตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับตัวเบนซินจะไม่มี เบนซินจะไม่มีชิ้นนี้นะครับไม่มีเงาเงา ไฟท้ายนะครับ ล้อก็17นิ้วเหมือนเดิมนะครับยางมิชลิน ไพรเมซี่4นะครับ ตัวนี้1,199,000ตีว่า1.2 ล้านนั่นแหละครับ เนี่ยกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับกล้อง ตรงนี้ กล้องรอบคันกล้องหลังก็มีนะครับ อันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับแต่ว่าทางโตโยต้าเอามาแต่งนะครับ บางศูนย์บริการเขาก็มีแต่งอย่างนี้ขายเลยนะครับก็คือ มี wrap หลังคาให้นะครับ wrap หลังคาสีดำอย่างนี้นะครับทำล้อมงล้อแม็กให้ ออกมาครับเขาร่วมกับเลนโซ่นะครับ สำหรับคนที่ชอบแนวแต่งไม่อยากจะไปแต่งเองนะครับ ขอบ18เหมือนกันนะครับสเปคเดิม ใช้ยาง245 40 18นะครับมิชลิน นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับแต่งข้างในเป็นสีดำ ข้างในดำนะครับ ไฟฟ้าหมดนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าข้างเดียวเหมือนกันนะครับข้างนี้ก็เป็นแมนนวล ราคานี่ยังไม่รวมของแต่งนะครับ นี่ราคามาตรฐานนะครับ ของแต่งก็คงมี ค่าใช้จ่ายต่างหากเพิ่มขึ้นมา
หน่อยมันใช้
ถังน้ำมันครับถังน้ำมันน้อย
เออถังน้ำมันน้อยไปหน่อย
ถังน้ำมันน้อย
เดี๋ยวขออนุญาตอัดวิดีโอนิดนึงครับ
37ได้เลยครับข้างหลังคาด belt เลยนะครับข้างหลังคาด
คุยตามสบาย
belt ด้วย
ครับ
ครับ
สักครู่ครับ
นะครับขอบพระคุณมากครับ
โอเคเรามา test drive กันนะครับ All New Toyota Corolla Cross เดี๋ยวนะครับ
ต่อไปเลี้ยวซ้ายก็จะมีกล้อง
ครับ
นะครับอันนี้เรียกว่าเน้นกลุ่มครอบครัว
ครับผม
กลุ่ม ผู้หญิงนะครับผู้ชายที่มีครอบครัวต้องการรถอเนกประสงค์
ครับ
ใช้หลากหลายประเภท
ครับผม
นะครับ
โอเคอันนี้ท่าน
มาเดี๋ยวพอมาคันนี้ครับก็ มาทดสอบกันดู
ว่าไปเลยครับ
ครับ
ต่างกับ CHR ตรงที่ว่าด้านหลังเป็น
ครับ
torsion beam
อืมครับผม
นะครับช่วงล่างด้านหน้ายังเป็น MacPherson เหมือนกันแต่ยังคงแนว
เดี๋ยวได้โทษมันต่างกันยังไง
beam กับ Double Wishbone นะครับ
ครับครับครับ
Double Wishbone ใน CHR มันจะทำงานกันแบบอิสระ
อ๋อครับผม
แยกซ้ายขวานะครับส่วน torsion beam เนี่ยมันจะเป็นคาน นะครับแต่จุดเด่นที่มันแตกต่างจากคานรุ่นก่อนๆนะครับคือเรื่องของ
ครับผม อ่า
bush นะครับที่ติดมาในบริเวณ ปลาย beam นะครับที่เป็นพวกจุดยึดต่างๆเนี่ยมันให้ความนุ่มที่เยอะสูง
ครับผม อ่าเยอะกว่า
นะครับแล้วก็ประกอบด้วยตัวถังที่ออกแบบมารองรับเพื่อให้เกิดความนุ่มนวล
อ๋อ
เดี๋ยวลองนั่งดูและเปรียบเทียบกับ CHR ดูว่า
ครับผมอ่าอ่าครับผม
ถ้าผมไม่บอกเนี่ย จะรู้สึกว่ามันเหมือนกันไหม
CHR ผมว่า CHR มันหนึบกว่า
เดี๋ยวลองดู
เพราะผมเพิ่งขับ
นะครับ
CHR มาเมื่อเช้าเนี่ย
เดี๋ยวลองดู
ไป test มา
อืม
อันนี้ดูน้ำหนักพวงมาลัยซิกแซกไปมาครับ
หมาดๆเลย ครับ
อืม
อันนี้ Toyota Cross นะครับ
คือผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะว่าโอเค beam มันจะได้ขนาดนี้เลยแต่ต้องลองดูอันนี้ดูระบบ
อื ม
อัตราเร่งนะครับ
LDA นะครับ
อ่า
LDA คือระบบป้องกันรถเบนออกนอกเลนเนาะ
ครับครับ
สมมติรถจะออกนอกเลนด้านซ้ายจะมีเสียงเตือนพร้อมส่งพวงมาลัยกลับมาให้อัตโนมัติครับ
อ่าอ่า
เหมือน CHR
ครับครับ
ทำงานที่ความเร็ว 50 ขึ้นไปนะครับ กับรถครับอ่ะตรงนี้มาดูเรื่อง body roll กัน นะครับการยึดเกาะถนนนะครับ
อืม
ความเร็วที่ 60 ครับ เลี้ยวครับ คล่องตัว หนึบนะครับด้านหน้าลองหักหลบดู
ครับ
นะครับสมมุติมีรถจอดเสียเนาะเลี้ยว ประมาณนี้
อืม
นะครับ คลายไหม เดี๋ยวมาลองขับดูนะ
โอ้โห ผมไม่กล้าขับเลยว่านะ
โอเคไม่เดี๋ยวลองขับปกติดูอันนี้เรียกว่าลองเทียบให้ดู
ครับ ครับผม
นะครับ performance รถครั้งแรกของโลกเหมือนกันนะที่เปิดตัวได้มาลองมานั่งกันเดี๋ยวคันเร่งครับเริ่มเบรกอัตราเร่งเมื่อกี้100 นิดๆนะครับ 100 นิดๆนะครับดูน้ำหนักเบรก
ครับผม ร้อยเลย อ๋อครับผม
โอเค
อื
อัตราเร่งคล้ายๆ CHR ไม่ต่างนะครับ
ม เบรกคือเหยียบค้างหรือ
เหยียบค้างได้เลยเหยียบค้างได้เลยเล่นกับน้ำหนัก
อ๋อครับผม
adjust ได้เลยครับ
ครับผม
ประมาณนั้นวนขวาครับ เหมือนกันแนวคิด logic เดียวกันเลยด้านหน้าพอขึ้นมานั่ง
ครับ
จะมีมุมอับอะครับที่น้อย
อ่าอ่าใช่ใช่มุมชุดไอ้นี่นี่ชอบนี่ชอบ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ใช่ครับ มองง่าย
ครับ
แล้วฝากระโปรงเห็นชัดเจนนะครับด้านหน้า
ครับ
คิดว่านั่งอยู่ก็น่าจะเห็นนะ
ครับผม
ครับ สีแดงๆด้านหน้า
แต่ถ้าติดกันศาสตร์ข้างมันก็น่าจะหลบไปนิดนึง
ก็เป็นมุมของการศาสตร์ครับแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะตรงนี้เดี๋ยวดูความนุ่มนวลครับ
อ่าครับ ครับ
ความเร็วประมาณ 20 ครับ
อืม
เป็นไง
โอ้
<laughs> ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะ
แต่ดูถนน
ไม่
คล้ายๆกัน
ขรุขระนิดนึง
ไม่ค่อยรู้สึก
ใช่ความรู้สึกคือเขาเซตมา
<laughs> ครับ
ตาม แนวคิดการออกแบบตรงจุดประสงค์นะครับ
ครับ
อย่างตรงนี้ก็ชัดนะครับ
ออกแบบคือคนไทยออกแบบหรือจากญี่ปุ่น
แนวคิดของ TNGA ครับ
อ๋อครับผม
ใช่ก็คือ Comfort นะครับ
ครับ
Body Rigidity นะครับ Body Roll Body Roll นะครับ อะไรประมาณนั้น Low CG นะครับขออภัยนะครับ
อืม
แล้วก็ Visibility ครับ มุมมองกว้างนะครับ
ลองถนนขรุขระ
แล้ว
รับแรงกระเทือนประมาณนี้
รูปทรงรถนี่ใครออกแบบ
โหนี่ตอบยากนะครับเดี๋ยวถามด้านในดีกว่า
เอาละครับ <laughs> อ๋อครับผมโอเคครับ
ถามด้านในดีกว่านะครับ เพราะผมเห็นเหมือนว่าคนคุมงานออกแบบเป็น ชื่ออะไรนะ ที่เขามี VTR ด้านบนใช่ไหมที่เมื่อกี้เราดู
ครับ
คนนั้นแหละ คนนั้นแหละ
อ๋อ
นะครับ ต้องขออภัยจำชื่อไม่ได้
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับ โอเคนะครับ
ผมว่ารวมๆนะข้างหลังอะนุ่มมาก
อ่า
อืม
นุ่มมากเมื่อกี้ที่สลาลมอะครับ
ครับ
สายน้อยมาก
อ่า
ถือว่าเป็นรถครอสที่ไม่ค่อยโคลง
อ่า ปกติรถ
ไม่ค่อยโคลง
ที่เป็นแนว cross หรือ SUV เนี่ย
มันจะโคลงกว่านี้
มันจะโค้ง
มันจะโคลงกว่านี้นะครับอันนี้มันได้นุ่มนะครับ
<laughs> มันจะโค้ง ใช่ครับ
แต่มีบางจังหวะนะอาจจะเป็นเพราะยางซีรีส์มันต่ำเลยไหมบางจังหวะจะมีตึบเหมือนรถคันแข็งนิดนึงแต่ไม่เยอะ
อืม อ่า
บางจังหวะ
ใช่ ซีรีส์ 50
โอเค อ่า
250
นั่นแหละอาจจะเป็นเพราะยางป่ะ
นะครับผม
โอเคครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองขับกัน
ต่อ step ไหนครับต่อไป